ต้องประกอบด้วยกันบ่เคย
มันใส่ยากอยู่ไหม บอกเขย่าโดนเปิด
มีเขียนอะไรบ่ล่ะเขียนบ่ได้ก็บ่เขียน บ่ได้เฟซไทเกอร์บ่ซื้อได้ปลาแดก
นี่
<laughs> เดี๋ยวแจกครับเฟซกันเลยคือจังคนนี่เขาไปเห็นอยู่พระราม2ไหนกิฟเนี่ย น่าจะแม่น แต่ว่าแอดมาเหมือนละนะมือน่ะเนี่ยน้ำปลาร้าอ.น๊อตตี้นะครับใครสนใจอุดหนุนก็ โรงงานอาจารย์ระดับประเทศนะครับเนาะมีอย.บอกไว้เลยว่าสะอาดจนได้เข้าห้างนะครับก็3ขวด180 6ขวด280ลังหนึ่ง470นะครับ5ลัง 1,700 ครับ มีคนว่าบอกว่าหวยออกเบิ้ลแนะออกเลขข่อยคักๆว่ะ อาจารย์เขียนเลขก่อนครับ
โอ้สวยอยู่
เดี๋ยวอาจารย์เบิ่งก่อนว่าสิเขียนได พาลูกน้องออกกล้องบ่อยๆนะคะเดี๋ยวอันไอ้มันสมัคร TikTok ก่อนครับ โอ้ยมีแต่บัวเว้ามวนนะครับจะไปไหว้ปู่จะเจอลูกน้องอาจารย์ไหมครับโอ้ย
เฮ้ยไม่อยากเจออาจารย์
อาจารย์ที่ตั้งมันขึ้นดอก ไอ้มันเป็นอาจารย์แน่
ดิ้นไหลดิ้นไหลแล้ว
ลง TikTok บอกลงครับเดี๋ยวอาจารย์ไปลง TikTok เดี๋ยวบอกมันอ่านสมัคร TikTok เข้าไปติดตาม TikTok มันเอาดีกว่าเออเนาะ เอาเฟซมันบ่คือดอกอย่าไปติดตามมันเลยเฟซมันน่ะ
เราติดตามเป็นมัน
มันโพสแต่แนวบ่ดี TikTok ดีกว่า TikTok ดีกว่า
ดีผมสั่งข้าวไปใช้เพื่อน
เฮ็ด TikTok กันน่ะ อันได้ที่ลืมเลยว่าเขียนเลขหยังมัน
เพิ่นว่า77อายุเลขอายุนายก
บ่
107 177อยู่
มีในถูกเฮาเลย
พี่กิมพี่กิมเดี๋ยวพี่กิม พี่กิม
<laughs> ผมบ่ขนาดเด้อตอนนี้ครับผมค่ายเขียนนั่นเลขอยู่
เลยมีแต่คนเดียวอาจารย์เนี่ยคนเดียวสาวเสียงไหล เดี๋ยวผมพิมพ์หัวกัน
สิเขียนหลายก็ย้านเลขหลายเอา
สีเน่นสีเน่น ยังไม่ขอขมากรรมนะครับรอก่อนนะครับ
ยังไม่ขอขมากรรมครับรอก่อนครับอ่ะเดี๋ยวแคปกระดานไว้ให้หน่อย ธูปปู่นะครับธูปปู่คืออาจารย์จะแปลให้อีกรอบธูปปู่ขึ้น116เราสามารถซื้อ116ได้119ได้1มี2ตัวก็ตีเป็น126ได้ แล้วตัดซื้อก็เป็น16 11 19 11กับ17ตัวเดียวกันก็เป็น11ได้เป็น77ได้เป็น176ได้คือแปลเอาแต่ซื้อทุกตัวก็คงไม่ไหวแต่ว่าอาจารย์แปลให้ฟังนะครับ อ่านหมดแล้ว ให้เกิดเอิ่นกินแม่งแห้งแน่ <laughs> ข่อยว่ากะอ่านเนี่ยบัดนี้หลังๆเลขต้นไม้ไม่มีนะครับงวดนี้ต้นไม้ช่วงนี้ปู่ท่านไม่ขึ้นเสียนอาจารย์ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายทำให้นะครับเนี่ยแปลว่า
เบอร์ก็ใช้แล้ว
FC ตัวยงนั่นนี่ชอบเลขยกเว้น370 370ว่าอันกับจัดใช่ไหมครับเนี่ยแคปกระดานวิบวับไปเนี่ยเอาแคปยังไงล่ะ มันเหลียวบ่ค่อยเห็นมันเห็นแต่อาจารย์แม้สะท้อนแต่ของเอามาเป็นหยังถือว่าเป็นลายน้ำ เปียดอีกซะละ ขัดออก11นี่ประวัติศาสตร์เลยเด้เนี่ย ไม่ถึงเมื่อสำนักนี่กับ370เท่าเนี่ย นับแอดแม่ไทเกอร์ <laughs> เห็นเฟซระบบบาทเนี่ย บ่ เอ้าเห็นเฟซบ่ เห็นนี่นี่น่ะ
นี่มัน
ป๊อดก็หาเห็น เฟซมันซื้อไทเกอร์นะครับ
เดี๋ยวเป็นไมค์ก่อนเห็นเป็นไมค์ก่อน
อันไหนอยากเปิดสาธารณะก็จึงกดเปิดตัว
เงียบ บ่ดีบ่ดีบ่ดี
ธูปปู่นี่เป็น126ก็ได้นะทุกคน อ่ะ ที่ TikTok เดี๋ยวผมบอกมันที่ TikTok ให้ เพราะว่าเฟซมัน บางอันมันโพสไม่ดี ผมยังไม่กล้ากดไลค์มันเลยบางอัน <laughs> ก็ได้ห้องที่ดีที่สุดแล้วแต่จะบูชาแล้วครับ น้ำปลาร้าก็3ขวด180 1ลัง470อาจารย์อารมณ์ดีคักๆอาจารย์อ่านมาคอยท่านเริ่มมาถึงเลขแค่มืออื่นแคปเสร็จแล้วค่ะหยอกต่อ <laughs> รอทั้งอาจารย์ทั้งน้องเลยจ้ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะออมสินไหมเนี่ยครับได้ครับผมอาจารย์อ่านมาท่านเด้อถ้าอ่านไม่ทันเนี่ยพึ่งน้อยใจเด้ออ่านเพราะว่า ขอความมันไปไว้บักคักนะ
ขึ้นรัว
นะครับพิมพ์ดูๆเอานะครับมันแกล้งสิขึ้นอ่ะออมสินไหม ออมสินไหมอ่ะผู้ใดขอออมสินไหม
ออมสินออกมือ
ออมสินก็ออกพร้อมกันแล้วแต่ออกช่วงบ่าย ถามอาจารย์มักตัวใดอาจารย์มัก370นะครับตัวเดียวแหละบ่ค่อยอยากซื้อเลขหลายดอก พันคูณพันก็จัดไปครับผมก็สิซื้อประมาณนั้นแหละ อ่ะออมสินแคปแล้วเนาะโอเคชุดเต็ม หวยสัญจรก็คือหวยที่มันไม่ได้ออกอยู่สนามบินน้ำครับมันไปออกอยู่จังหวัดอะไรนี่แหละ เก้าบ่ มันลอยไปแล้วนั่น
ดูตามสามหนึ่ง
ลินลดานั่น มุเจ้าก็ไปแอดลูกน้องไปเนาะ
เฮ้ย
โอ้ยเนาะไล่สวนกันจบอยู่จะฟ้าไปแอด
เอ้ยครับผมมาขึ้นมาอยู่
เพจนี้ไม่ดีแล้ว เฮ็ดเพจ
สิทธิ์ออน็อตเบิร์แล้ว
จิตออมมัน
ที่เรา เออ
นะมะฮะ
เออเสียแล้วเราบนนี้ 6,300เลย
แซวกันเนี่ยบัตร ปรากฏตัวแน่แซวดูไร อ่ะเนี่ย ถามอาจารย์อาจารย์ชอบชุดนี้เลยนะครับใครซื้อชุดเต็มได้ก็ซื้อนี่ชอบ370ก็ฟัน37 370ก็ตัดเลย30 37 30 37เนี่ย70แล้วก็กัน76ไว้เนี่ยนะครับ ชอบชุดนี้เล่นชุดเดียวก็ได้หรือถ้าใครรูด3ได้ก็รูดหรือใคร ชอบที่ตามสเต็ปเราก็คือเล่นทุกตัวของอาจารย์นะครับเพื่อการตายนั่นแหละ แล้วก็ธูปปู่มาอาจารย์เขียนกระดานให้เดี๋ยวจะพาขอขมากรรม ปากกาเลยอาจารย์เขียนกระดานให้นะครับเลขที่อาจารย์ชอบ
เดี๋ยว